สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเมืองนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราทีม Samutprakan ก้าวหน้าได้ลงพื้นที่นะครับต่อจากเมื่อวานนี้นะครับที่รถยักษ์เขียวของอบจ.บูรณาการร่วมกับเทศบาลตำบลบางเมือง ตามนโยบายของท่าน ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และท่านนายกตู่นันทิดาแก้วบัวสายนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้ครับรถยักษ์เขียวเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าตามซอยได้นะครับ วันนี้ท่านนายกเอนะครับได้มอบ รถ ลูกเต๋านะครับที่เป็นรถเล็กและทีมพลเดินเท้านะครับ เข้าสู่พื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่นำน้ำยาฆ่าเชื้อครับฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลบางเมืองทุกท่านนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเมืองทุกท่านนะครับ โปรดรักษาสุขภาพร่างกายนะครับ ก่อนจะออกจากบ้านนะครับ ปิดแมส 100%นะครับดูแลสุขภาพร่างกายของท่านให้ดีนะครับ ช่วยกันหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณท่านนายกเอชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมนะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และท่านนายกตู่นันทิดาแก้วบัวสายนะครับ ที่สนับสนุนนะครับทั้งเครื่องมือนะครับและกำลังทรัพย์ส่วนตัว เพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเมืองทุกท่านครับ
วันนี้เราก็ได้ ลงพื้นที่นะครับร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ โดยท่านนันทิดาแก้วบัวสายนายกอบจ.ชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าและพร้อมกับทั้งสจ.และก็ทีมงานฝ่ายปกครองขอขอบคุณท่านนายก อนุสักดิ์นาคทิมนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือได้ให้พวกเราได้ลงพื้นที่เพื่อให้ประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องต้องรักษาตัวอยู่บ้านนะคะแล้วก็เราได้ร่วมมือกับทางสจ.ได้ลงขีด พ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันโควิดนะคะ ก็วันนี้ได้ลงพื้นที่ทุกซอยเลยนะคะทุกซอกทุกซอยตามที่ประชาชนร้องอยากให้ไปพ่นให้ตามซอยทุกซอยเลยค่ะ
ในนาม ประธานชุมชนอักษรรักและก็ในนามตัวแทนพี่น้องมุสลิมในซอยอักษรรักก็ต้องขอขอบคุณท่านนายก นันทิดาแก้วบัวสายนะครับ แล้วก็ท่าน ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมนะครับ ประธานหอการค้าสมุทรปราการนะครับได้เข้ามาทำการฉีดพ่น ยาฆ่าเชื้อให้กับ ชุมชน อักษรรัก เข้ามาที่มัสยิดนะมาพ่นยาให้ก็ต้องขอขอบคุณ แทนท่านพี่น้อง มุสลิมในซอยอักษรรักนี้ด้วยครับ